และ Minecraft ในวันนี้ ผมสามารถวิวัฒนาการตัวเอง จากน้องหมาสุดน่ารัก ให้กลายเป็นมนุษย์หมาป่าสุดโหดได้ ซึ่งเราก็จะมีทั้งอาวุธใหม่ และก็พลังใหม่สุดโหด และในตอนสุดท้าย ผมจะมีพลังอะไรไปสู้กับบอสบ้าง ไปดูกันเลย เอาลงกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผม ตอนนี้ปาร์ค killer เกม Minecraft นั่นเองนะครับ แต่ว่าเรากลายเป็นน้องหมาไปแล้วนะครับผม เอาเป็นว่ามา เรามาสตาร์ทเกมกันเลยดีกว่านะครับ ไหนดูซิมันจะเป็นยังไงบ้างครับผม กดปุ่มไปเลย โอ้โห เอฟเฟกต์โคตรอลังการเลยฮะ เอาล่ะมา เข้าสู่เนื้อเรื่องนะครับผม อย่างแรกเลย มีน้องหมามานำทางเราด้วยนะฮะ เขาบอกให้ตามเส้นทางไปครับผมมาไปก็ได้นะเฮ้ยแล้วตรงนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อคือเป็นเหมือนแบบเวลาที่เราฆ่าอะไรเนี่ย มันก็จะ drop เงินให้เรานั่นเองนะฮะ เดินมาตามทางนะครับผม เอาล่ะภารกิจแรกเลย จัดการน้องกระต่าย10ตัวนะฮะ เฮ้ยแล้วผมจะฆ่ายังไงอ่ะ คือกัดได้เลยเหรอ เอาละครับค่อยๆเดินไป โอ้เดินโคตรช้าเลย อันนี้ฆ่าได้ไหมโอ้นี่ไงตบไปครับผมปุ๊บ เหมือนปั๊มตังเลยอ่ะคุณผู้ชม เอาล่ะกระต่ายนะฮะ ตอนนี้ได้มา3ใช่ไหมเหลืออีก7ตัวนะครับปุ๊บนี้จัดการไปครับผม มันก็จะ drop ของให้เรา มีอีกไหมมีอีกไหมนี่ โอ้โหหลบอยู่ในนี้เต็มเลยอ่ะ โอเคผมต่อยไป มาดิครับ เหลืออีกตัวเดียวแล้ว ใครจะเป็นผู้โชคดี เอาตัวนี้แล้วกันครับ จัดไปคุณผู้ชมเรียบร้อย ภารกิจเสร็จแล้วนะฮะ โห แล้วตอนนี้เนี่ย เหมือนเราอยู่ในป่าที่แบบเป็นหมู่บ้านน้องหมาอะไรอย่างงี้เหรอ เฮ้ยเท่ว่ะคุณผู้ชมดูดิ มีแท่นอะไรด้วยครับ เขาบอกให้เราไปตรงนู่นไหนดูซิไหนดูซิ อันนี้น่าจะเป็นแบบแท่นอัปเกรดหรือเปล่าปึ๊บเดินเข้ามาดูครับ นี่ไง ให้เราลองคลิกขวานะครับอุ้ย คืออะไรอ่ะคุณผู้ชม มันมีแบบเอฟเฟกต์อะไรด้วยฮะ โอ้ เป็นการอัปเกรดนั่นเองนี่เลเวล1ของเราครับ จากน้องหมากลายเป็นอะไรกันนี่ อุ้ย น้องหมาเวล1ว่ะ โคตรเท่เลย เอาล่ะ ตอนนี้เรากลับมาแล้วนะฮะ เหมือนจะมีให้เลือกพลังด้วยนะครับผมจัดไป จะมีเป็นแบบว่า2อันเหรอ เอาไหนก่อนดีนะ อันขวาแล้วกันฮะ มา skill ของเราเนี่ยทำอะไรได้ครับ ลองหน่อยปึ๊บ โอ้ก็จะเป็นการแบบว่าขู่นะครับผม โอเคโอเค และอย่างต่อไป เขาให้เราลงมาข้างล่างนี้นะฮะ ออกเป็นแบบที่แลก item เหรอหรือยังไงฮะเดินมานะครับ เขาบอกว่าให้เอานี้5อันเนี่ยมาแลกครับผมได้เลยจัดไปดีครับ เราก็จะได้มาเป็นอุปกรณ์ craft ของหรือเปล่าเนี่ยอุ้ยแจ๋วว่ะคุณผู้ชม ต่อไปให้ไปที่โซนครับ น่าจะเป็นตรงนี้นะครับ นี่ไง มีสูตร craft ให้ดูด้วย เอาล่ะ เราสามารถ craft อะไรได้บ้างฮะ อย่างแรกเลย ดาบหมาป่านั่นเอง นี่ครับผม item พอดีเลยนะ กดมาดิครับนี่วิเท่จัดคุณผู้ชม คือน้องหมาถือดาบได้ด้วยเหรอ โอเคเลยอย่าเพิ่งสงสัยเลย ต่อไปนะครับ เป็นลุงแลกของสวัสดีครับลุง ว่าไงแลกอะไรได้บ้างเนี่ย ฮัลโหล เอาถุงเงินนะครับ มาแลกเป็นเหรียญน้องหมาไหนดูซิ trade มา100นะครับฟืบอ๋อนี่ไง ตัวขวาบนเนี่ยมันจะมีแต้มนะครับผม ตอนนี้เรามี100 และทีนี้เนี่ยให้เรามาที่โซน warp นะครับ ไหนดูซิคือ warp ไปไหนอ่ะ อ๋อนี่ไง เป็นเหรียญนะครับผมในการแบบ warp กลับมาอย่างงี้ปะมาที่โซนนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการออกไปข้างนอก นี่ไง random ครับผม random warp ไปไหนก็ไม่รู้อ่ะ โอ้โห มาที่แบบ swampland ฮะไม่อยากมาเลยเฮ้ยแต่ว่าแบบเรามีเพื่อนน้องหมามาด้วยเนี่ยคือไปไหนก็ไม่เหงานะฮะเอ้ยจริงเมื่อกี้พูดผิดนะอันนี้แมงโกรฟครับผมไม่ใช่ swampland ผมคิดว่าเราควรกลับไปก่อนนะครับนี่ warp กลับมาได้ครับผมมาขอสำรวจหน่อยสิกล่องนี้คืออะไรครับเนี่ยเปิดได้หรือเปล่าวิเปิดไม่ได้ต้องมีกุญแจนะฮะแล้วก็ของในกล่องล่ะครับเฮ้ยมันจะโล่งเลยเหรอมันต้องมีของให้ปล้นบ้างดิใช่ไหมใช่ไหมวิโล่งจริงคุณผู้ชมอ่ะเดี๋ยวดูใหม่นะครับเมื่อจะมีของแบบเลเวล1นะฮะเลเวล2จะเป็นแร่พวกนี้ก็จะเป็นแบบของในป่าทั่วไปอ่ะเอาล่ะแปลว่าแบบในการที่เราจะอัปเกรดตัวเองได้เนี่ยเราก็ต้องฟาร์มของนั่นเองแล้วทางนี้คืออะไรฮะสำรวจหมู่บ้านก็ผมวิมีกล่องด้วยมีของเริ่มต้นให้ไหมอ่ะอุ้ยนี่ไงนี่ไงมีอาหารนะครับนี่แจ่มเลยโอเคครับผมคาร์มาสำรวจหมู่บ้านอ่ะตรงนี้ก็จะมีแร่ให้ขุดด้วยนะฮะอาจจะไม่ต้องไปไกลหรือเปล่าเนี่ยอุ้ยนี่ไงนี่ไงกล่องปึ๊บจัดมาดิครับอุ้ยอะไรอ่ะอันนี้เหมือนแบบออกมาจากเขตหมู่บ้านนะฮะเข้าสู่การ survival เอาวะเหมือนผมจะเจอเป็นถ้ำอะไรสักอย่างครับตอนนี้เนี่ยมีกระดูกด้วยนะฮะปึ๊บไหนดูสิมีเศษซากอะไรเหลืออยู่หรือเปล่ากล่องตรงนี้ pickaxe ครับผมเอ้ยเนี่ยได้ pickaxe มาแล้วเรามาลองขุดแร่กันเลยดีกว่าแล้วก็เอาแร่กลับไปขายนะครับเอ้ยไม่ใช่เขาเรียกว่าไปแลกครับผมตอนนี้ยังเวล1อยู่เลยแล้วก็ขุดฐานด้วยนะฮะไม่งั้นเราจะเผาแร่เหล็กได้ยังไงถ้าผมจำไม่ได้ว่ะ <laughs> มันมีแบบแลกอะไรบ้างอ่ะขุดไปก่อนละกันอุ้ยข้างในนี้มีกล่องคุณผู้ชมโอ้โหเกือบไปแล้วมีตัง200นะครับนี่มีแร่ด้วยโอ้โหเราสามารถฟาร์มของจากตรงนี้ได้นี่หว่าโอ้โหมี achievement ด้วยสุดยอดเลยพลังแห่งการฟาร์มของนะฮะมีอะไรอีกไหมนะ อาจจะมีของลับที่ซ่อนอยู่ก็ได้นะอ๋อคุณผู้ชมไอ้ตรงนี้เนี่ยผมเพิ่งรู้นะครับว่ามันเป็นการเลือกนะครับผมว่าจะเอาพลังไหนนะอย่างเช่นด้านซ้ายเนี่ยมันจะเป็นเหมือนแบบการพุ่งได้นะครับฟืบนี่พุ่งได้ประมาณเนี้ยหรือว่าจะเป็นพลังอย่างที่2นะครับซึ่งผมคิดว่าที่2เนี่ยน่าจะมีประโยชน์แหละทีนี้ขอดูด้านบนหน่อยครับมันยังเหลืออะไรให้เราปล้นหรือเปล่าอัลโหลอุ้ยนี่ไงนี่ไงมีกล่องนะครับผมเปิดไปดิได้มา100นะฮะก็มาดิครับการฟาร์มตังค์ครับผมว่าตอนนี้เนี่ยผมมีตังค์บอกว่า 1,000 ใช่ไหมแล้วเลเวล2นะครับมันต้องการ800แสดงว่าตอนนี้เนี่ยผมอัปเกรดได้แล้วใช่ไหมล่ะลองดูครับฟืบจากน้องหมาสุดน่ารักนะครับไหนดูดิกลายร่างเป็นอะไรต่อฟืบเอฟเฟกต์อลังการจัดๆเลยเอาละฮะโอ้โหนี่ตังค์หมดตูดเลยเหรอนี่กลายเป็นหมาป่าที่บอกว่าตัวใหญ่ขึ้นนะฮะวิเท่อะเหมือนไอ้นี่เลยไวมาร์ในเบนเทนอะรูปร่างคล้ายๆกันก็ผมแล้วก็ปลดล็อกพลังที่2ใช่ไหมนี่มี2อย่างครับอย่างแรกก็จะเป็นการกัดนะครับผมไหนดูดิปุ๊บนี่อ่ะกัดได้แล้วก็อีกอันนึงอ่ะลองแป๊บนึงอันนี้จะเป็นแบบว่าการข่วนนะฮะ ขอกัดละกันครับผมโอเคตอนนี้อัปเกรดมาแล้วโอ้โหหมดตูดอ่ะขออนุญาตมาเช็คนะครับแลกอะไรได้ไหมนะตอนนี้เนี่ยหวัดดีลุงผม มีของนะแต่ของยังไม่พอจะแลกหาข้าวด้วยหาข้าวกับเห็ดอะไรเงี้ยนะครับซึ่งการจะหาของได้เนี่ยก็ต้องออกมาข้างนอกนั่นเองเฮ้ยเดี๋ยวนะพูดถึงเห็ดนี่ไงโอ้โหเห็ดอย่างเยอะเลยนี่หว่าเอาแล้วผมขอปั๊มเห็ดเลยได้ไหมเนี่ยแล้วก็จะมีกระดูกใช่ไหมซึ่งอ่ะกำลังไปตอนกลางคืนเลยฮะเดี๋ยวเรามาล่ากระดูกกันสักหน่อยดีกว่า ในเมื่อเราเป็นน้องหมาเนี่ยผมว่าเราน่าจะสู้มันได้นะไอ้พวก skeleton เอาล่ะมาจากวันนี้ผมเจอซอมบี้ก่อนเลยฮะขออนุญาตตบนะครับโอ้โหเฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้ที่เราตายเลยเหรอเฮ้ยมันแรงจังได้ตังค์มา100ด้วยนะครับไม่รู้ว่าเพราะอะไรนะมาดิโหตอนนี้เป็นน้องหมาแบบโหดจัดเลยเฮ้ยเดี๋ยวเรามีพลังด้วยนี่ลองพลังซะหน่อยดีกว่าเรามีกัดนะครับไหนลองกัดดูดิ spider ครับผมนี่กัดไปโอ้โหตายเลยเฮ้ย phantom มาจากไหนแล้วก็พลังบอกว่าหอนใช่ไหมหอนลองดูดิอู้ เป็นการ buff พลังให้เพื่อนหรือเปล่าเนี่ยไม่แน่ใจนะครับกัดไปดิเฮ้ยจ้านี่ทีเดียวตายครับผมไอ้กัดเนี่ยถือว่าค่อนข้างแรงเลยแต่ว่าตอนนี้รู้สึกไม่ค่อยชอบตอนกลางคืนเลยฮะมืดเกินเก็บเห็ดเดี๋ยวกลับเข้าไปก่อนเดี๋ยวเอาล่ะ warp กลับนะครับไอ้ที่ warp กลับเนี่ยเหมือนมันจะมีเตียงนอนอยู่หรือเปล่านี่ไงนี่ไงสักหน่อยละกันนะฮะถึงเวลาแลกของแล้วจัดไปลุงผมได้เห็ดมาแบบเยอะจัดอะดูดิจัดไปครับ4อันครับผมนี่400ชิวๆเลยฮะมีอะไรอีกไหมวะวินี่ปลดล็อกขั้นต่อไปมีแร่ถ่านนะครับโอเคครับผมแร่ถ่านมีกระต่ายนะฮะแล้วก็แร่เหล็กเนี่ยเหลือต้องเผาอ่ะมีให้เผาไหมในนี้เนี่ยนี่ไงยืมเผาหน่อยนะฮะโอเคเผาแร่เหล็กไปตอนนี้มีตังค์อยู่1,000ดูกันดีกว่าเลเวลต่อไปเนี่ยโอ้โห 5,000 เลยครับเรามาหาทางรวยกันดีกว่า 5,000 เลยเหรอโอ้โหคุณผู้ชมระหว่างนี้เนี่ยผมแลกถ่านจนแบบมันแลกไม่ได้แล้วอ่ะต่อไปเป็นอันนี้อีกละกันนะครับเห็ดนี่ก็คือตัวปั๊มเลยโอ้โหหมดแล้วอ่ะเฮ้ยตอนนี้เหลือเหล็กครับผมเหล็กยังได้อยู่มาดิครับมาดิครับนี่12อันครับผมต่อหน่อยดิเอาล่ะเหล็กไปครับวิ่งเหล็กได้300นะฮะถือว่าเยอะอยู่แล้วก็มี 5,200 แล้วไหนดูดิโอ้มีอัพเวลต่อไปนะครับเราได้เพชรมาครับผมขอหน่อยละกันอุ้ยมีถึงระดับนี้เลยนะฮะอ๋อนี่จะแลกเป็นกุญแจได้ครับผมโอเคโอเคเอาว่าตอนนี้เนี่ยเรามาอัปเกรดกันหน่อยดีกว่าเป็นเลเวลต่อไปนะครับ 5,000 นั่นเองจัดไปดิฟืบเหมือนจะกลายเป็นแบบมนุษย์หมาป่าแล้วหรือเปล่านะฮะเลเวลนี้ฟืบนี้มาดิครับโดนดูเข้าไปในแบบวัดวงกลมสีแดงนะครับผมทีนี้ก็เกิดการวิวัฒนาการกลายเป็นร่าง3โอ้โหเท่จัดมาดิฮะร่างนี้ไหนดูสิมันจะมี skill อะไรเพิ่มฮะลองหน่อยลองหน่อยปึ๊บมีให้เลือก2อันนะครับเริ่มจากอันแรกเลยเป็นรูปเหมือนแบบตบเลยอะไหนลองดูดิอุ้ยเดี๋ยวเสกไฟได้คุณผู้ชมโอ้โหนี่พลังของน้องหมาจริงเหรอแล้วก็อีกอันนึงอะเป็นอะไรฮะปึ๊บอ๋อเป็น random buff นะครับผมก็คือแบบสุ่มได้ buff อะอุ้ยพลังไฟเท่กว่าเยอะเลยโอเคทีนี้เนี่ยผมคิดว่าเราควรอัปเกรดดาบหน่อยนะซึ่งดูตรงนี้ก่อนน่าจะต้องหาของมาแลกครับอันนี้น่าลองนะมีถ่าน32 copper 20แล้วก็ที่ขุดเหล็ก1อ่ะลองหน่อยลองหน่อยออกไปข้างนอกแถวนี้มีเหมืองไหมครับอุ้ยเดี๋ยวทำไมมันแบบวิ่งในน้ำเร็วจังเลยวะเป็นพลังของเราเหรอนี่ไง copper ครับผมขอหน่อยขอหน่อยแล้วก็แร่ถ่านของเราโหอันนี้อย่างเยอะเลยคุณผู้ชมมาดิครับแล้วก็อีกนิดนึงเนี่ยน่าจะเป็นเหล็กนั่นเองใช่ไหมซึ่งตอนนี้เหล็กแบบว่าโอ้โหน้อยมากเลยครับผมรู้สึกว่าจริงๆเนี่ยเหมืองแถวบ้านเรามันก็เยอะเหมือนกันนะออกมาดูแป๊บนึงมาทางนี้ฮะอ่ะนี่ไงนี่ไงเฮ้ยมีกล่องที่ซ่อนอยู่เหรอใช่ปะเนี่ยเปิดไปครับโอ้เปิดแล้วเฮ้ยเดี๋ยวเพิ่งเห็นมันมีทางนี้ด้วยนี่หว่าคุณผู้ชมเป็นแบบว่าหมู่บ้านเหรอโอ้เกือบไปแล้วเกือบสำรวจไม่หมดนะฮะมาหมู่บ้านมีอะไรให้ปล้นไหมครับผมนี่ยังชอบเลยการปล้นหมู่บ้านเนี่ยอย่างแรกเลยของกินขอหน่อยขอหน่อยอุ้ยแค่ขุดอันนี้เนี่ยได้ตังค์ด้วยเหรอไปครับผมไปครับผมฟาร์มของฮะแล้วในบ้านล่ะมีอะไรไหม ปึ๊บของกินก็ผมทุกอย่างคือแบบมีประโยชน์หมดนะครับบางอันก็เก็บไปก็ได้ไปอุ้ยนี่ไงมีฟางข้าวใช่ป่ะที่เราต้องการอ่ะเพิ่งนึกออกเลยมีบล็อกฟางข้าวแล้วก็นี่ด้วยนะฮะทุกอย่างเป็นตังหมดเอาล่ะในนี้เป็นปลาเหรออุ้ย100มาหมู่บ้านนี่คุ้มเลยว่ะคุณผู้ชมปล้นหมดปล้นหมดมันต้องไม่เหลือของมันต้องใช้ลุงใช่ไหมลุงเข้าใจใช่ไหมอ่ะเปิดไปเลยครับนี่อีก50ครับผมอ่ะปล้นหมดอ่ะอีก100นะฮะอันนี้อ่ะกระต่ายกระต่ายน่าจะเหลือฝั่งนี้ครับฮัลโหลวินี่มีกระดูกอยู่นี่ถ้าจะไม่ผิดกระดูกแลกได้นะฮะข้างล่างก็มีของเหรอเฮ้ยต้องลงมาเปิดกล่องแล้วครับนี่โอ้ย100ครับผมแล้วก็พวกนี้นะฮะเก็บมาก่อนเลยเอาล่ะโอ้โหแลกก็เยอะเจ้านี้เนี่ยมันจะไม่ขุดได้ยังไงฮะโอเคทีนี้ถึงเวลากลับกันดีกว่าฮะปึ๊บมาอยู่แล้วกลับบ้านเราดีกว่าแล้วก็เผาเหล็กทิ้งไว้นั่นเองเหล็กใช่ไหมเหล็กใช่ไหมเผาไว้ตรงนี้เลยฮะมาเช็คดูดีกว่าว่าเราแลกอะไรได้บ้างนะครับมีข้าวครับผมข้าวนี่แบบเยอะจริงอะไรจริงฮะกระดูกด้วยกระดูกก็ได้มาเยอะนี่บล็อกกระดูกนะครับเอ้ยไม่ใช่โอ้แลกผิดอ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรมีอะไรอีกไหมเห็นนี่แลกไม่ได้แล้วอ่ะน่าจะต้องเป็นนี่ครับผมกระต่ายอ่ะอีกนิดนึงนะฮะได้มา1,000เออว่ะไอ้ตรงนี้เนี่ยมีแลกปลาด้วยเหรอครับไหนลองดูดิได้หรือเปล่านี่ไงได้มา5นะครับครับได้หรือเปล่านะสำหรับไอเทมใหม่โอ้นี่ขาดอีก3อ่ะคุณผู้ชมมันจะเป็นแบบว่าดาบเวลถัดไปอ่ะเกือบได้แล้วอันนี้ขาดเนื้อวัวกับหนังนะครับซึ่งผมคิดว่าหาได้อยู่นะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเอ้าเดี๋ยวนี่มันทางที่ไม่ค่อยคุ้นเลยนี่หว่าโอ้อีกที่หนึ่งคุณผู้ชมไหนดูซินี่ไงโอ้โหตังที่เรายังไม่เคยได้รับนะฮะเอาแล้วหวัสดีซอมบี้เจอกันหน่อยไหมล่ะครับฮะนี่ลองพลังนี้หน่อยครับไฟไหม้ไปครับผมโดนไปหรือว่าจะโดนงับดีฮะมาดิมาดิเจ้านี้นะครับงับไปครับผมโอ้โหตายหมดเลยอะเดือดจัดนะครับอะไรมันจะแรงขนาดนั้นโอเคครับผมตรงนี้ก็เก็บของไปมาดิฮะมาดิตอนนี้แบบแรงจัดเลยฮะอ๋อตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นที่ปั๊มเลยวะว่ามันจะเกิดเรื่อยๆเลยอ๋อคือฆ่า monster เนี่ยมันปั๊มได้ด้วยไงแล้วเราตบทีเดียวตายชิวๆด้วยเว้ยแล้วไอ้ม่วงๆตรงนั้นคืออะไรอะเป็นแบบว่าบ้านเหรอฮะอุ้ยดูดิมีกล่องนะครับเปิดไป300ครับผมโอ้โหรวยจัดเลยเนี่ยแจ๋วเลยฮะดีจริงที่แบบเป็นคนชอบสำรวจนะครับผมอุ้ยที่นี่มันคืออะไรปั๊ม skeleton เหรอโอ้โหไว้ปั๊มบอกว่ากระดูกนั่นเองมันก็ดีดิครับแบบนี้ฮะเอามาปั๊มเลยผู้ชมอยู่ในนี้สักชั่วโมงหนึ่งอ่ะคุณผู้ชมน่าจะรวยกระดูกอยู่ตอนนี้แร่น่าจะเผาเสร็จแล้วนะครับ copper ครับผมเอาล่ะตอนนี้อะไรเพียบไปเลยวะเนี่ยว่ะต้องการที่ขุดเหล็กใช่ไหมครับไปเลยละกันนะฮะน่าจะได้แล้วมั้งอ๋อ copper 15อันนี้ต้องการ20โอเคแป๊บนึงโอเคมา20แล้วครับเจ้าวันนี้แลกไปดีครับนี่ได้มาอีก2ครับผมได้มา7แล้วลองกันเลยปะอุ้ยเดี๋ยวยังขาดอีกหนึ่งอีกเหรอน่าจะต้องเป็นภารกิจอันนี้แหละฮะเดี๋ยวนะวัวใช่ไหมน้องวัวโผล่มาหน่อยดิ <laughs> อยากเจอจะจัดนะครับฟืบไหลไปไหลไปเพิ่งเห็นท่าวิ่งนี่นะคุณผู้ชม <laughs> ท่าวิ่งเราเป็นอย่างนี้นะครับซึ่งเวลากระโดดเนี่ยมันก็จะเป็นพุ่งๆแบบนี้เลยนี่ไง น้องวัวที่เราตามหานะฮะขออนุญาตสับนะครับผมมาดิขอเพิ่มอีกครับประมาณนี้เนี่ยน่าจะพอแล้วหรือเปล่านะครับ7กับ4เอ้ยผมคุ้นๆว่าแบบหนัง5หรือเปล่านะไม่แน่ใจนะครับล่าไปประมาณนี้แล้วกันพอแน่นอนถึงเวลาแล้วอ๋อต้องการหนัง10เหรอมาผมคิดว่าเขาน่าจะพอใจแล้วนะฮะอัปเกรดอาวุธมันต้องมาว่ะนี่ไงขอหน่อยดิครับเอาล่ะทีนี้แลกของกันหน่อยดีกว่าสวัสดีครับเอาข้าวมาแลกครับผมกระดูกด้วยอ่ะข้าวอีกข้าวอีกคือตอนนี้แบบทางไหนรวยได้ผมเอาหมดอะแร่เหล็กนะครับอุ้ยแร่เหล็กนี้ได้เยอะมากเลยนะคุณผู้ชม 4,800 แล้วเลเวลต่อไปเท่าไหร่นะ 10,000แต่นี้น่าจะเป็นแบบร่าง final form แล้วฮะผมหาของมาแป๊บผมบอกเลยว่าการลงเหมืองหาแร่เนี่ยน่าจะเป็นวิธีที่แบบ work ที่สุดแล้วนะฮะในการที่เราจะรวยเท่าที่ผมดูมานะ redstone มันก็ได้เยอะเหมือนกันนะคุณผู้ชมเน้นหมดอะนี่ไงนี่ไง redstone ของเราฮะเอามาแลกหน่อยดิยังไม่มีเลย redstone อะอุ้ยเดี๋ยวตรงนี้เพชรเต็มเลยเจ้าวันนี้เนี่ยมันต้องขุดนะครับ achievement อีกแล้วเหรอขุดเพชรขุดเพชรโอ้โหได้เยอะด้วยรู้สึกว่าแลกได้เยอะพอสมควรเลยฮะเอาล่ะมาผมคิดว่ามันถึงเวลาของผมแล้วฮะที่เราจะเป็นเวลสุดท้ายร่าง final form นั่นเองเก็บมาให้หมดเลยครับตอนนี้เนี่ยมีอะไรจะขายขอหมดไหนดูดิจะถึง 10,000หรือเปล่านะฮะจัดไปเริ่มจากอันนี้ก่อนเลย50ก็เอาครับผมเอาล่ะต่อไปแร่เหล็กครับนี่ไงวิไม่ได้เหรอต่อด้วย redstone เลยแล้วกันจัดไปดิครับนี่ redstone ของเราแล้วก็แร่เพชรครับผมขอหน่อยละกันปึ๊บได้มาเท่าไหร่ 8,200 แล้วนะฮะ 8,500 โอเคโอเคโอเคตอนนี้ขอลองใหม่นะครับมันจะพอหรือยัง redstone ครับผมกระต่าย copper ผมขอหมดไหนดูดิไหนดูดิมายังครับนี่ไง 10,000 แล้วถึงเวลาของผมไปเวลสุดท้ายกันเลยดีกว่ากลายร่างมาดิครับกลายเป็นแบบว่า super werewolf อะอันไหนดูร่างนี้ดิอันนี้คือแบบร่างผอมแห้งใช่ไหมเปลี่ยนใหม่ครับผมกลายเป็นร่างแบบว่ากล้ามบึกอะไรเงี้ยใช่หรือเปล่านี่ไงโอ้โหโคตรเท่เลยฮะกล้ามเป็นมัดเลยอะโอเคไหนดูสิพลังจะเป็นยังไงบ้างนะครับจัดไปซึ่งมี2อย่างอีกแล้วนะครับผมอ่ะอย่างแรกเลยเฮ้ยเดี๋ยวบอสมาแล้วโอ้โหยังไม่ทันเตรียมใจเลยครับไหนดูดิพลังคืออะไรอุ้ยเป็นการเสกบอกว่าหมาป่าครับผมอุ้ยไอ้บอสเดี๋ยวดิหน้าตามันคล้ายเราเลยนะครับแต่ว่ามันตัวดำกว่านั่นเองบอกว่าหมาป่าทมิฬอะไรเงี้ยเร็วช่วยกันเพื่อนไหนขอลองพลังอีกอันนึงดิอันนี้เป็นเหมือนเสกพวกนะครับส่วนอีกอันนึงเนี่ยลองดูลองดูแต่ตอนนี้น้องหมาคือแบบทำประโยชน์จัดๆอะใช้ไปดิครับฟึบเป็นการหอนนะครับผมอุ้ยเสกดวงจันทร์ลงมาคุณผู้ชมอุ้ยใหม่ดิฟึบ พลังแห่งดวงจันทร์นะครับลงมาครับผมระเบิดไปดิ แล้วก็ช่วยตบอีกครับเฮ้ยจ้าสามัคคีคือพลังดวงจันทร์คือพลังของเราเหมือนกันลงมาครับผมระเบิดไปเฮ้ยช้าโอ้โหไอ้บอสตัวนี้แบบบันทึกจะจัดเลยอ่ะอุ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเฮ้ยฆ่าได้แล้วโอ้โหเรียบร้อยฮะด้วยพลังแห่งแบบเปลตันนะเนาะเรากลายเป็นหัวหน้าของหมาป่าไปแล้วคือเมื่อกี้เนี่ยน่าจะเป็นหัวหน้าคนก่อนหรือเปล่าฮะโอ้แต่หน้าตามันน่ากลัวเกินคือตอนนี้คือแบบเรามีทั้งหมด4พลังนะครับเอ้ยไม่ใช่ดิต้องเรียกว่ามี8นะครับผมแต่ว่าแบบสามารถไปกดสลับได้ไงเห็นไหมตรงนี้เนี่ยเปลี่ยนพลังนะครับผมแต่ว่าอันนี้เท่สุดแล้วจริงไอ้แบบอุกกาบาตตรงเนี่ยแต่ว่าอยากลองเปิดกล่องสักอันนึงว่ะอันนี้สงสัยส่วนตัวฮะใช้อะไรเปิดได้มั่งไหมนะถ้าง่ายที่สุดเนี่ยน่าจะเป็น Ender Pearl ครับผมเอาล่ะขอลองหน่อยนะครับจัดไป กุญแจใช่ไหมล่ะไหนลองเปิดดูดิมันจะได้เป็นอะไรครับอุ้ยกล่องดินก็บอกโอ้โหเหมือนจะได้ตังค์งี้เหรอโคตรเยอะคุณผู้ชมเอาอีกดิปึ๊บอ๋อเป็นแบบไอ้นี่ได้ชิ้นส่วนมานะครับผมซึ่งชิ้นส่วนเนี่ยก็คือมาคราฟต่อได้ไงอย่างเช่นเป็นดาบใช่ไหมเอาแต่ดาบเราหายไปไหนอ่ะเอาอ๋อนี่ไงมันเตรียมคราฟให้แล้วนะครับเป็นดาบเวลต่อไปนั่นเองค่อนข้างเท่เลยนะครับผมแต่ว่าเราไม่เห็นนะเวลาถือเนี่ยโอเคเอาเป็นว่าในที่สุดเนี่ยเรามาถึงขั้นสุดท้ายแล้วนะครับแล้วก็แบบฆ่าบอสได้แล้วใช่ไหมงั้นเดี๋ยวผมพอเพียงเท่านี้ละกันนะครับผมและถ้าคุณผู้ชมเนี่ยคิดว่าพลังไหนมันโหดที่สุดนะครับและร่างไหนเท่ที่สุดก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลยส่วนผมก็คือแบบนี้เลยไอ้ร่างนักกล้ามเนี่ยโอ้โหหมาป่านักกล้ามเลยนะเว้ยคุณผู้ชมมันจะไม่เท่ได้ยังไงล่ะฮะส่วนพลังก็คือพลังแห่งดวงจันทร์นั่นเองอันนี้คือเท่สุดแล้วครับฟืบลงมาแล้วก็ปึ้มแบบเนี้ยโอ้โหเท่จัดนะครับผมโอเคก็สำหรับคลิปนี้คงเป็นเท่านี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ